อีหยังเดี๋ยวนี้แม่ คือส่งอารมณ์เสียแท้
โอ้ยจักบักโรคจิตทางใดก็ยังว่าโทรมาสามรอบสี่รอบล่ะ นั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาเบิ่งดูเนี่ย
เบิ้งข่อยสิจัดการมันนี่บักใดวะ
เปิดลำโพงลุ่มมันเลยเฮา
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
พ่อมึงตายติคือโทรมาดูแท้
ว้าย
วัดสวาแน่
ได้ยินบ่นี่ได้ยินบ่
แม่กูมีผัวแล้วบักห่ามึง
ว้าย
นี่เป็นจังไดมึง บักโรคจิต
มึงอย่าโทรมาอีกเด้อ
เออกูหูแล้วกูนี่ละผัวมันน่ะ
ว้าย
กูหาสูจะมันบ่ฟังหน้าฟังหลัง
พ่อมึงตัวหันแน่น
เอ้าอีพ่อ
โทรมาตั้งสามสี่รอบก็บ่รู้เรื่องกัน
โอ้ยเฒ่าหาเอ้ยว่าแม่นไผ
เบอร์ผู้ใดสันนี่
เบอร์บักลุย
โอ้เอาเบอร์บักลุยเข้ามาบ่
โทรศัพท์เจ้าได้สั่น
แบตกูเบิด
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ไสนี่
โอ้ยรถกูยางหัวอยู่ข้างหนองปลาพี่
โอ้ยสมองคืนมันบ่มีเนาะ
เอาแม่แรงมาส่งกูเนี่ย
จ้าจ้า
ข่อยละว่าแม่นบักโรคจิตทางใดสันดอก
เจ้าเป็นหยังคือมากินแต่เหล้าแท้เดี๋ยวนี้ให้ข่อยถามดู
ห่วยเคยเอามาหยอดใส่ตาแล้ว มันบ่เมาแหม่
นั่นแล้ว เคยเอามาหยอดใส่ตาแล้ว
เออ มันบ่เมาก็ลองกินเบิ่งไข่แน่
เอ้ยใครแน่
เออ ถามหยังดูดันแต่เดียวนี่
เป้าไปหาอาบน้ำอาบในไทบ้านแห่งเว้าพื้นเจ้าอยู่นี่ เมาละนอนอยู่ทั่วทีบข่อยละนายเจ้าเด้น้ำแต่แค่กะนอนน้ำนาบ้านกะนอน ลุกได้ไปเป็นหลงหอดทาง
โอ้ย เจ้าก็จะจมหลาย อันนินทากาเลมันเทแกบ
เออ
มันไม่แสบเหมือนเอาดากไปขูดหิน
นั่น
ถ้ามีเงินพอใจกูซื้อกิน เมาแล้วนอนเกียกขี้ดินเรื่องของกู
นั่นแล้ว เรื่องของกู
เออ
โอ๊ยข่อยบ่เว้านำเจ้าแล้ว ไปเด้อไปเด้อฟ้าวไป อีแดงผู้ข่อยไปเส้นเหล็กน้ำมันดูดูนั่นมันป๋าผัวแล้ว
เออ เอา ป้ากันละสันบ่
อืมป๋ากันละเด้
ไปได้เข้ามาได้ใส่ไม่ยังเนี่ยขึ้นไฟแท้ฮะ
อีหยังสิรอดสายตาข่อยไปได้เดี๋ยวนี้
พวนโอ้เขาจะปากันกระซ้างเขาจะไปบอกขึ้นเขา
มันบ่แม่นจังซั่นเจ้าคืดเบิง
ขึ้นอีหยัง
เอา ผัวอีแดงก็ไปเอากับอีกิ่ง
งาน
อีกิ่งนั่นก็เป็นเมียเก่าบักเอก
ว่าเอา
บักเอกนั่นเป็นผัวเก่าอีแดง
เออบาทนี่
เจ้าคืดเบิงมันสิเป็นจังได
โอ้ยเนาะคอยละปวดหัวน้ำเจ้าหลายๆเจ๊ข้อเลยมันเรื่องของเขาไปเอามาบ่เฮ็ดหยัง
บอกให้ฟังกับบ่ฟัง
ว่าแม่นกล้องวงจรปิดหมู่บ้านน่ะโลดเว้ย
เมื่อดอก
แน่
เมื่อก่อน
คือว่ามาเล่นน้ำซะนะเอา บ่สำนีก็เครียดบาดนี้
สบายดีผู้สาว
สบายดี
มาคนเดียวอ่ะ
แล้วเจ้าเห็นไผบ่นี่
อื้อบ่เห็นไผ
ก็แปลว่าข้อยมาคนเดียว
โอ้ก็คิดว่าท่าหมู่เห็นมานั่งผู้เดียว
คนคือข้อยไปไสบ่จำเป็นต้องมีหมู่
อ้าสาวอันนี้มาตบหน้ากูคักแท้วะ โดยบ่มีก็บ่มีซั่นน่ะ ซั้นข้อยขออยู่เป็นหมู่ได้บ่
อยากนั่งก็นั่งก็บ่ได้มีป้ายห้ามเด้อล่ะ
โดยขอบใจ ซั้นข้อยยืมโทรศัพท์ได้บ่
เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
สิเอาไปโทรบอกแม่นี่นะว่าเจอเนื้อคู่แล้วมื้อนี้
มุกแต่สมัยสงครามก็กล้าเล่น มาในยุคใดวะ